นะครับผมท่านผู้ชมครับ ผมจะมาฝึกเล่นบอร์ดทรงตัวนะฮะ ฝึกเล่นบอร์ดทรงตัวครั้งนี้ก็น่าจะค่อนข้างที่จะยากนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะค่อยเล่นไปเรื่อยๆกัน อันนี้จะเป็นมุมกล้องท่าหนอนมองนะฮะ ว่าจะได้เปล่า ก็ลองดู นะฮะ ได้อยู่เว้ย เฮ้ย คันนี้ได้นานกว่าที่คิดไว้แฮะ ขอ เออ เอ้ย ได้อยู่เว้ยเฮ้ย นี่จะขยับมืออีกสักหน่อยฮะ เดี๋ยวผมจะตั้งที่เดิมหลังจากที่ผมจบคลิปแล้ว สักหน่อยสักหน่อย โอเค ไม่น่าจะเป็นไรเนาะ มาแป๊บเดียว มา ตั้งอยู่เลย ไปซีให้ผม เฮ้ย ได้นานเลยว่ะ เอ้า โอ้โห มันต้องมีจุดหนึ่งพลาดอยู่แล้วนะฮะ อย่างเช่น <laughs> การสูญเสียการทรงทรง ทรงตัว นะฮะ แล้วก็ การฝึก ให้ร่างกายเรามีความเป็นเอกภาพกับ วัตถุที่เป็นฐานอย่างล้อ และตัวแผ่นไม้ ที่เป็นตัวรับน้ำหนัก ของขาทั้งสองข้าง เพื่อให้ได้รับดุลยภาพของการ ทรงตัว ได้อย่างมั่นคงนะฮะ เราต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆถ้ารู้สึกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มันเอ็นไปมากเกินไปเราก็ต้องถอยขา ไปชิดกับอีกข้างหนึ่งที่ ไม่เอ็น ไปทางนั้นมากกว่า เอาใหม่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมจับเวลาเลยนะฮะ ทันอยู่ โอ้โห มันไวมากเลยครับ เมื่อกี้ผมดันเสียสติไปนิดน้อย เอาใหม่เอาใหม่ เราต้องมีสติในการทรงตัวเนี่ยครับ ไม่มีเนี่ยมันก็จะพลาดนะฮะ
โอ้ไม่ได้ครับ คือต้องค่อนข้างรีบเลยอันนี้ทำไม่ได้ครับกลัวเลย
ยากเลย ชม ค่อยทำไปเรื่อยฮะ เราจะรู้ถึง จุดที่เราต้องแก้ไข
ขนาดยังไม่กลางวันก็ยังเล่นไม่ได้เลย
อืม คราวนี้ได้นานกว่าที่คิด สวยฮะ โอเคครับผมนะ จบแล้ว